นะครับ ขอปากกานะครับ
518 ขอปากกาวงนะ
ขอปากกาวงให้ FC เพิ่นได้
ปากกาวงให้พี่น้องเพิ่นได้มั่นใจนะ
ให้เพิ่นได้มั่นใจเด้อครับ พี่น้องเด้อ นะครับ อาจารย์เราเน้นตัวนี้นะครับ เด้อ
518
518นะครับ เน้น518นะครับ
คือว่าตัวเลข3ตัวนี่ขึ้นลงให้แล้วบ่ครับอาจารย์
แม่นมัน
ครับผม ขึ้นลงให้แล้วนะครับเนาะ
ตัวเลขของอาจารย์จะสมัครจะขึ้นแต้มสมัครจะไปขึ้นแต้มดีกว่าขึ้นหลายแต้มเนาะ ครับขึ้นทีละแต้ม งวดก้อนก็ให้ เด่นหาเนาะ ครับสองตัวเด่นหา เด่นหาหนึ่งนะครับ
ครับผมก็ไปเข้า52
ไปเข้าหาสองสองหานะครับ
ครับผม เข้าตัวรองนะครับแม่นบ่อาจารย์
นี่ของหมดก่อนเอาถือหมดก่อนอาจารย์
เอาตัวลอง นี่อันนี้ครับนี่ครับผมนี่ครับของจุดก่อน
ครับผม
กระดาษแค่นี้แหละ
นี่ครับกระดาษแผ่นนี้แผ่นเก่าแล้วครับพี่น้อง
ผู้ใดยังจำได้
ครับ
คัน FC ยังจำได้กระดาษแค่นี้ที่เขานำเสนอไป
นี่ครับ ล่าง หาหนึ่งบน60ไปออก70
ครับผม ติดแต้มเดียว
พิษแต้มเดียวอีกนะครับบนเรานะครับ
เกือบแม่นได้ทั้งสองเลย
อันนี้ งวดที่แล้วบ่ได้จับใหม่เนี่ยมันจับกับมันเก่าจับกับเก่าสามตัวอันตัวเลขงวดที่แล้ว
นี่บ่สูตรนี่บ่
สูตรหนึ่งงวดที่แล้ว
นี่คือสูตรของอาจารย์เนาะ
เนี่ยมันเก่าสามตัว
แม่สูตร
ครับอันนี้คือเป็นแม่สูตร
อันนี้ก็เป็นแม่สูตรอันนี้งวด
เป็นแม่สูตรจับกับเข่าสามตัวแล้วต้นนั้นครับ
จับเก่าสามตัว
โอ้จับกับเขาสามตัวเลย
เข่าสามตัวแล้วต้นไหน เอานะครับ
จับเก่าสาม
เอาแม่สูตรบ่ให้เบิ่งหลายดอกครับอาจารย์ <laughs> แม่สูตรบ่ให้เบิ่งหลายดอก เดี๋ยวเพิ่นจะไปเอาไป
ครับ เอาลูกสูตรมานะครับ
เอาลูกสูตรนี่ครับพี่น้อง
บอกไปแน่ๆงวดก็แน่ๆคน FC มันสิงงเลยมันไปแคป
อันนี้คือของงวดก่อนนะครับ พี่น้องเอามาให้เทียบเบิ้ง
เดี๋ยว FC มันไปแคปถือได้กันลงทุนมันบ่แม่นเด้
ครับครับ วันที่มีบอกด้วยครับนี่วันที่มีบอกอยู่นี่
คือสถิติย้อนหลังนะครับเนาะ
ครับสถิติย้อนหลัง
ครับผม
บน เน้น60ล่างหาหนึ่งครับในชุดก่อนนี่ครับนี่ในชุดก่อน
แต่กลับกันนะ
จะกลับกันนะครับชุดก่อน
ตัวบน
ครับอันนี้ในงวดวันที่1
ลง
สิงหา 64นี่นะครับ นี่นะครับเด้อนะครับ เด่นบน วิ่ง2กับ8นะครับ2กับ8ครับ3ตัวบนนะครับ อาจารย์เราจับให้258 829เน้น518มาจ่อกันแท้อาจารย์
มันบ่ไกลกันดอกเมื่อกี้มันก็
ฮะ
527นะ725เนาะอะไรก็นี่แหละมันใกล้ๆกันละงวดที่แล้วมันก็51 5หยัง
งวดก่อนก็517
517มางวดนี้วัน
งวดนี้ก็725
725แล้วก็มางวดนี้ก็เลย518นี่แหละ
งวดนี้ก็518จ่อๆเนี่ยอาจารย์
ตัวจอนี่แหละว่าไปไกลดอก
ว่าไปไกลกัน
มันแตกนี่สิได้สร้างความไม่รู้ตามเจตนาของอาจารย์เลยตัวนี้
แม่น
โอ้ยสาธุด้วยครับ
แต่ว่าตัวเลขเพิ่นอันตอนที่เพิ่นออกก็บ่ไกลกันนะครับอาจารย์เนาะ
ไป
อืม
อ๋อ บัดนี้ก็ตัวเลขออกมาก็ตามนี้นะครับเนาะตัวเลขสูตรคำนวณของเพิ่นนะครับ นี่นะครับผมก็บ่ไกลกันครับผมก็เป็น528กับ518นะครับเนาะที่เพิ่นเน้นให้ก็คือ518นะครับผม ของครูบาอาจารย์เพิ่นในวงให้นะครับผม518นะครับเนาะ
ครับ สามตัวนะครับ อาจารย์หนองปรือปล่อยมาแล้วเด้อนะครับ ในงวดวันที่1 สิงหาคม 64นะครับ
ครับ
บนเด่น2กับ8นะครับ จับคู่2 5 2 8 8 2 9เน้น518นะครับเอา
ครับ ครับผม
นะครับผมไปมักถ้าชอบนำไปหยิบจับกับสลากกินแบ่งนะครับในงวดวันที่1 สิงหาคม 2564นะครับผม สามตัวบนนะครับเอาปล่อยมาแล้วนะครับ
ครับผม
สำหรับ2ตัวบน2ตัวล่าง
ครับขอมือ
วันที่ 23นะครับ23เนาะอาจารย์ถึงจะปล่อยนะครับเด้อนะครับ
วันที่13
ติดตามรอเลยนะครับเนาะ รอติดตามนะครับ2ตัว ของอาจารย์หนองปรือนะครับ
รอวันที่13
อาจารย์รับไหวปะครับ
วันที่13วันที่13ไป
เอาครับก็เห็นใจอาจารย์นะเด้อครับเด้อนะครับพี่น้องเนาะครับก็จะ
รอพอ
โทรหาเราหลายนะครับเราว่ารับบ่ไหว
โทรมาเลย
ครับผม
งั้นบ่ครับ
แล้วก็บ่ก่อนมีเวลาพักผ่อนน้ำบัดเนี่ยครับผมพอแต่เอฟซี
โทรมา
อาจารย์บอกว่าให้รอไปติดตามทั้งช่องเนาะอาจารย์เนาะ
ดวงเอาตั้งจองรายละเอียดมันละเอียดดี
ครับผม
ครับบอกไปแล้วก็ บ่ลืมอีกบางคนเขียนไปอยู่ไปหอดร้านซื้อหาจกหาว่ามีนะหาลืมมันนะ บ่ได้ซื้อแล้วเป็นนะ
นั่นแล้ว
อ๋อ เราเบิ่งเอา
ครับผม
นี่
ก็เห็นใจอาจารย์นะครับผมแล้วว่าก็แต่นั่งอยู่นี่ก็โทรศัพท์ดังอยู่ตลอดนะครับนี่ครับ ครับแต่นั่งอยู่นี่ก็โทรศัพท์ดังตลอดนะครับเนาะแล้วก็บ่รับนะครับรับบ่ไหวนะครับพี่น้อง จังใดก็รอติดตามทั้งช่องนะครับเนาะ
เราติดตามตั้งช่องนะ
ครับทางช่องทีมงานเฮาทั้ง
ตั้งช่องทีมงานอ่ะ
ครับ4ช่อง5ช่องนะครับอยู่โซนล่างนะครับเนาะโซนบนอีก5-6ช่องนะครับ ครับรอติดตามกันครับเด้อนะครับ เราก็เมื่อย <laughs> รับสายบ่ไหวนะครับพี่น้องนะครับเนาะเอา
โอ้ยมีเลยออกมาเลยครับ
อ๋อ
เอาจน
โมลิออนนี่คนโทรมาหลายบ่ครับพี่เพิ่น
หลาย FC โทรมาหลายแห่งก่อน
อืม
แต่ว่ามาย้ำบ่ยังเอาเบิ่งแล้วบ่มั่นใจว่าอยากได้ยินจากปากอาจารย์เองนะก็เลยบอก50 51 52 แต่ไปเลยเอาแค่นี้แหละบ่ได้บ่ต้องหลายตัวเอาแค่นี้
ครับ อืม ครับ
คนก็ซื้อบ่ได้ซื้อแล้วคืน
อืม อืม
ซื้อบ่ได้
มันก็ตรงกับเลขอันตัวเนาะ
บางคนก็ ตรงก็เลยอ่านเขาบ่ตรงดอกเขาบ่ตรงกับเฮา
เขามาตรงกับเฮา
<laughs> เออแม่นอาจารย์แม่นอาจารย์มาถึก
แม่นเฮาบ่ได้ปล่อย
แม่น
อืม
มื้อวันที่15เนาะ
อืมเฮา
เฮาปล่อยตั้งแต่มื้อแรกเนาะ
ปล่อยเฮาก็ปล่อยแต่มือแรกเนาะ
บอกว่าแม่นแล้วนี่
ปล่อยแต่วันที่ 10นะ
อืมเขาบอก
แนะนำคงค่ามาเฮ็ดทีเดียวเรียบร้อยเลย
อืม
ครับผมก็คือความเพิ่นล่ะเนาะครับเนาะ
ครับ ตัด นะครับ
เขามาตรงกับเฮาเองนะครับอาจารย์
เขามาตรงกับเฮาเนี่ยเขาไปตรงกับเขา
อืม ตัดความหวังพี่น้องเบิดนะครับพี่น้องเนาะนะครับ ตัดความหวังพี่น้องเบิดไปเลย
โอ้ยเลขอาจารย์ไปตรงกับเลขเขาบ่แม่นเลขเขามาตรงกับเลขเฮา
อืม
แม่นความอาจารย์ครับเลขเขามาตรงกับเลขอาจารย์
อืม อืม
บ่แม่นว่าเฮาให้วันที่ 15เฮาให้ตั้งแต่หลังเลขออกบ่เกิน2มื้อ3มื้อเนาะ
อืม อืม
แม่น
นะครับโอ้จะบอกจะได้ฝากไปถึงผู้ที่เพิ่นกำลังผลิตธูปอยู่เด้อ
อืมเพิ่นเฮ็ดจังได๋ฮะ
ครับผู้ที่เพิ่นกำลังผลิตธูปอยู่ตอนนี้เพิ่นสิจุดวันที่15อีกวันที่ใดวันที่5บ่
อืม
วันที่30ติ
วันที่ 30
อืม
ครับผู้เพิ่นกันอยู่เพิ่นก็อย่าเฮ็ดเถอะครับผมหรือตนแน่
อืม
นะครับผมถ้าเพิ่นฟังอยู่ถ้าเพิ่นชมอยู่
เดี๋ยวต้นพี่น้องเนี่ยเนาะเดี๋ยวต้นพี่น้องเนี่ย
นะครับผมนะครับบ่แม่นว่าเจ้าให้ ให้คนถือเลยครับผมเจ้าให้คนบ่ถือ ครับ
เห็นในคนบ่ถือเห็นในคน บ่มีความหวังไปเลย
แม่นครับ
เบิดความหวังไปเลยนะครับ
น้ำคงค่ากับฟังอยู่เด้อ บ่แม่นว่าคุณจุดเพื่อสิให้คนเขาถือเลขนำเจ้าคุณจุดเพื่อให้คนบ่ถือ เดี๋ยวขออนุญาตได้พอจ้อยครับผมอาจารย์ก็อยู่นำล่ะครับ
พ่อจ้อยได้นี่
ครับพ่อจ้อยนะครับผม
ให้แล้วหาหลักหน่วยให้แม่นๆนะพ่อสิเอามาใส่หลักสิบ